ถังนี้เป็นถัง เป็นน้ำมหาบำบัดแล้วเนี่ย ผสมทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับ อ่า ผสมน้ำหมักทุกอย่าง เก็บมาอย่างละลิตรสองลิตร มาผสมในน้ำมาผสมในในในถังนี้ อ่า มันก็จะเป็นน้ำมหาบำบัดอย่างดี รักษาโรคได้ทุกชนิด เนี่ย มีอะไรมั่งก็ประมาณนี้ นี่ฮะประมาณนี้ครับมีอะไรมั่งก็ประมาณนี้ มีสมอ ลูกยอลิ้นจี่ลำไย มะขามป้อมนะฮะ สามสี่ตัวนี้ เอามา ถังละลิตร ถังละลิตรถังละลิตรมารวมกันที่ถังนี้ แล้วผสมน้ำตาลทราย แดง เนี่ยแล้วหมักต่อเป็นน้ำหาบำบัดนะครับสิบปี เนี่ยตรงนี้เป็นเป็นเป็นน้ำหาบำบัดได้แล้ว อายุสิบปีครับ แฟนๆป้าเชงท่านใดที่ มีสูตรนี้อยู่ อย่าลืมแชร์ มาให้ดูบ้างนะครับ ว่าใครเก็บได้มากอายุมากกว่าผม ผมนี่เก็บอายุได้ เก็บ น้ำหาบำบัดทางนี้ได้ประมาณ สิบปีแล้วนะครับผมอ่าแฟนๆป้าเชง คนไหนที่มีน้ำหมัก ที่รวมกันแบบนี้แล้วเป็นน้ำหาบำบัดได้อายุสิบปีแบบผมเนี่ย ก็ มาแชร์กัน ครับสำหรับแฟนๆ แฟนๆขับป้าเชงครับผมมาแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ